เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Yulgang ทุกคนด้วยนะครับเรากลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับ อัปเดตนะครับปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับวันนี้เป็นคิวของ วันที่ 11 ธันวาคมนะครับ2568เนาะนะครับเดี๋ยวจะขยายก่อนเลยแล้วกันเนาะ นะครับ patch นี้นะครับเป็น patch ที่ใหญ่ ประจำปีนะครับเป็นส่งท้ายปีได้สวยงาม นะครับ patch นี้นะครับก็หลังจากที่ทุกคนดูแล้วเนี่ยคลิปนี้คือเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ระบบแรกครับคือพัสดุนะครับเอาไว้ง่ายเลยแล้วกันเนาะคือเราจะ ตัวเขาเรียกว่าตัวหนังสือมันเยอะแต่ผมคัดมาให้แล้วคืออันแรกคือระบบพัสดุนะครับคือง่ายๆเลยนะครับ เท่าพยากรณ์ Express เนาะ นะครับคือระบบนี้นะครับ มันจะ เป็นการส่งของให้กับผู้เล่นอื่นได้ด้วย ส่งของให้กับคนที่เราอยากส่งให้แล้วก็รับพัสดุได้ด้วย นะครับ สามารถส่งพัสดุที่ท่อพยากรณ์นะครับของเมืองฮอนบันค่าธรรมเนียมชิ้นละประมาณ 50,000 บาท ครับหรือ 50,000 สลึง นะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ประเภท 1 คือผู้ส่ง 2 คือผู้รับนะครับง่ายๆเลยเหมือนการส่งของทั่วไปครับ นะครับทีนี้ขั้นตอนมันก็ 1 ใส่ชื่อคนที่จะส่งให้ 2 ใส่รายละเอียดต่างๆ 3 ใส่ไอเทม นะครับประมาณนี้ นะครับกรอกพัสดุรายละเอียดและก็ลากไอเทมใส่ในช่องสัมภาระนะครับจากนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วย นะครับทีนี้ครับการรับพัสดุนะครับ สามารถรับที่ท่อพยากรณ์ครับคนส่งที่ท่อพยากรณ์คนรับก็ต้องไปรับที่ท่อพยากรณ์ นะครับคือจะไม่มีการแบบส่งเข้าตัวช่องเก็บของอัตโนมัตินะครับ หนึ่งคือต้องไปหาท่อพยากรณ์ครับเลือกเมนูพัสดุอยู่ที่ด้านล่างแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ใช้งานเมนูแล้วดูสิ่งของพัสดุที่เราจะรับ นะครับรับได้มากกว่า1ชิ้นแล้วกันเนาะมันคือ มันจะมีรายการที่มากกว่าคือมันจะบางคนส่งมา 4-5 อันก็ได้นะครับ นะครับเลือกพัสดุที่ต้องการจะรับเลยนี่ครับก็อันนี้ก็คือจะเป็นการตัวอย่างแล้วกันเนาะเมื่อคลิกรับพัสดุแล้วไอเทมจะ มาหาเราทันทีกรณีที่ได้รับพัสดุ สามารถกดส่งกลับได้ด้วยถ้าเราไม่อยากได้รับนะครับถ้าเราไม่อยากได้เนาะเราสามารถกดย้อนกลับส่งกลับก็ได้นะครับ3กรณีที่เงินสลึงไม่พอไม่สามารถรับไอเทมได้4กรณีที่ไม่ถูกใจไอเทมหรือเลือกผิดหากส่งคืนไอเทมจะถูกส่งคืนไปยังผู้ส่งทันที นะครับพัสดุที่ส่งไอเทมจะถูก พัสดุที่ ส่งไอเทมยังไม่ได้ตรวจสอบจะถูกส่งกลับคืนทันทีภายใน1วัน พัสดุที่ส่งยังไม่ได้ตรวจสอบหรือค่าตอบแทนไอเทมเมื่อผ่านไป10วันแล้วจะถูกลบอัตโนมัติ นะครับคือ ถ้าสมมติว่า คุณแบบส่งไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งหรือไม่ได้รับ หรือคนส่งไม่ได้มายกเลิกการส่งแล้วคนรับก็ไม่ได้มาตอบรับการรับ ผ่านไป10วันจะลบทันทีนะครับ ไอเทมชิ้นนั้นจะหายทันที นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งพัสดุ นะครับให้กับ GM ได้ นะครับและจะถูกลบภายใน 14 วันนับตั้งแต่ส่งพัสดุนะครับ ไม่สามารถส่งกลับคืนได้เนาะสามารถ GM นะครับแต่ GM สามารถส่งให้กับเราคืนได้นะครับอ่ะ อธิบายอาจจะงงๆงั้นเราไปทำเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไปในเกมนะครับ อ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวไอ้เรืองในการส่งของให้กับไม่ใช่ลูกปลานะครับ ผมก็จะทำการกดส่ง พอส่งเสร็จนะครับชื่อไม่ใช่ลูกปลา ต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับ ไม่ใช่ ลูกปลา นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ส่งของให้ แล้วนะครับ ถึงพรุ่งนี้เช้าอะไรก็พิมพ์ไปเลยครับ แล้วก็ผมจะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ นะครับจำนวน1ชิ้น ค่าใช้จ่ายเนี่ยผมจะใส่สัก1 ล้านก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ โดนหักภาษีไป 50,000 อยู่ดีนะครับ ปึ๊บ นะครับ ทีนี้ก็ค่าใช้จ่ายคือ1 ล้านหรือ 1M ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ นะครับเช็คชื่อให้ถูกเนาะ นะครับแล้วก็กดตกลงกดส่ง ส่งพัสดุครับก็จะหักเงินประมาณ 50,000 ประมาณ 50,000 นะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าตัวไม่ใช่ลูกป๋าเนี่ยจะได้ของหรือเปล่า นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ผมเลือกตัวละครมานะครับนี่ครับ พัสดุถึงคุณแล้วนะครับจากนั้นนะครับ เราก็ต้องไป เช็คนะครับว่าใครส่งมานะครับนี่ครับไอ้เรืองครับ ไอ้เรืองเป็นคนส่งมานะครับ ถ้าเขานะครับถ้าเขาตั้งมา1 ล้านเราต้องจ่าย1 ล้าน ในการรับพัสดุ นะครับมันก็คือราคาขายนั่นแหละสมมติว่าใครแบบเอ้ย แบบ พี่ครับโทษนะครับพอดีผมไม่ว่างไม่สะดวกที่จะเดลของหรือไม่สะดวกที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยผมไปต่างจังหวัดประมาณ3 วัน พี่ช่วยพัสดุพี่อ่ะพี่ช่วยอันนี้ได้ไหมครับ พี่ช่วยส่งแบบนี้มาได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปรับตอนที่ผมออนเกมแล้วก็ใส่เงิน M มาเลยครับอย่างเช่นสมมติของชิ้นนี้ราคา 1,000 M นี่ครับ นะครับถ้าเราอยากจะรับใช่ไหมครับเราก็ต้องมีเงินที่เขาตั้งมาด้วย 1M 1M ปุ๊บเรารับเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าบางคนบอกว่าเอ้า แล้วถ้าอย่างนั้น ตัวที่ส่งจดหมายส่งมาเนี่ยของมันจะอยู่ไหน ของเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ซึ่งในตัวละครเราที่เราส่งของเนี่ย ของมันจะหายครับ นะครับ มันจะมี2อย่างคือถ้าเขากดรับของจะโดนหักไปเลยคือของจะเข้ามากับคนที่ส่ง นะครับหรือถ้าเขากดส่งกลับเนี่ยของคุณก็จะกลับไปเหมือนเดิมแต่คุณจะเสียเงิน 50,000 เพราะว่า คุณเสียค่าเช่าไปแล้วคุณเสียค่าส่งไปแล้วนะครับซึ่งในที่นี้ผมจะกดรับนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ไม่มีใครมาตอบรับภายใน7วันหรือ10วันเนี่ยของมันจะโดนลบทันทีนะครับซึ่งก็ต้องเช็คให้ดีเนาะ พอกดรับปุ๊บ จะเสียเงิน1ล้านที่เขาตั้งมานะครับ ปุ๊บพอรับเสร็จเห็นไหมครับ เงินหักไปเลย1ล้าน นะครับแล้วก็ผมได้ของมาแล้ว นี่ครับแล้วก็ คือไอ้ตัวเนี้ยผมคิดว่าคงไม่มีใครใช้หรอก ผมไม่มีใครใช้มากนัก เพราะเขาก็เดลกันน่าจะง่ายกว่าแต่ระบบเนี้ย มันมาเพื่อให้ GM เขาส่งของให้กับตัวละครของคุณเลยมันจะง่ายกว่า ที่จะต้องไป เข้าตัวละครต้องไปเตะคุณออกจากเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่ะอันนี้ก็จบไปสำหรับทางด้านของผู้ส่งและก็ผู้รับ ระบบตลาดกลางที่ทุกๆคนรอคอยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับชมรมคนรักเกม Yulgang นะครับนี่ครับ ตัวละครที่จะเข้าร่วม ระบบนี้1นะครับต้องมีเลเวล20 2ต้อง ไปใช้งานกับพวกพ่อค้าลึกลับ NPC คนนี้เท่านั้น นะครับอันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะละกันครับคือเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเลยละกันว่าอันไหนมีอะไรบ้างนะครับเนาะขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ reset ต่างๆเนี่ยก็ข้ามไปเนาะ นะครับก็จะมีปุ่มเรียงนะครับนู่นนี่นั่นรายการ item นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ เอาเป็นว่านะครับ ผมไม่อ่านให้ฟังแล้วกันเพราะมันยาว นะครับเพราะมันยาวเดี๋ยวผมจะ test เลยโอเคนะครับผมจะ ทำเป็นทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อ นะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ผมอยากจะใช้ตลาดกลางนะครับก็เอาตัวนี้แหละไอ้เรือง ไม่ใช่ลูกป้ามาทำตลาดมาเป็นตลาดกลางนะครับแต่ผมจะให้ตัวไม่ใช่ลูกปลานะครับเช็คก่อนว่าตลาดกลางเป็นยังไงนะครับนี่ครับตลาดกลางครับเขาเริ่มขายกันแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับทีนี้การลงทะเบียนการขายเนี่ยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าเวลาเราจะขายไอเทมที่มันเยอะๆอย่างเช่นไอเทมซ้ำกันเนี่ยมันได้ไหม นะครับ ตลาดกลางนะครับสมมติผมจะลงทะเบียนการขายแล้วกันสมมติว่าผมจะขายไอเทมที่มัน ซ้ำกันอันนี้ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นหินก็ได้แต่นี้ในที่นี้ผมเอาเป็นยานะครับ ผมจะขายยา10ขวด10ขวดนะครับ ทีนี้จำนวน10ขวดนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาค่าเฉลี่ยต่อหน่วยแล้วกันเราจะขายเท่าไหร่ซึ่ง ผมอยากได้เงิน ประมาณ 10M 10M 10ขวดงั้นเราต้องใส่ จำนวน 1M จำนวน10ชิ้น ราคา 1M เพราะว่า 1M มี10ชิ้น10ชิ้นก็ 10M พอดีก็เฉลี่ยคือชิ้นละ 1M นะครับเขาก็จะคำนวณมาให้เราว่าถ้าเราขายทั้งหมดเนี่ยมันจะประมาณ 10M นะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียม 50,000 นะครับทีนี้ตัวของตลาดกลางเนี่ย มันจะไม่ใช่การดึง แล้วซื้อทีละ1ชิ้น มันจะเป็นการเหมาเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลงทะเบียนก่อนเลยนะกันเนาะ ผมจะลงทะเบียนก่อนละกันนะครับว่า พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บมันจะไปยังไงนะครับ กดลงทะเบียนปุ๊บนะครับเสร็จมาดูที่ช่อง บัญชีของฉันนะครับ ไม่ใช่บัญชีมาดูที่ช่องการลงทะเบียนการรายการขายของฉันนะครับนี่ มันก็จะมี cooldown นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะมี cooldown เป็นวันเนาะเราสามารถกดยกเลิกได้นะครับยกเลิกได้ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวรอมัน cooldown เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคนซื้อจะซื้อยังไงนะครับหรือตัวอย่างก็มีครับตัวอย่างของทางด้านอาจจะเป็นหิน นะครับแล้วก็กดค้นหา นะครับหินเนี่ยครับสมมุติว่าเนี่ยมันจะมีราคาบอกครับว่า หินเขาขายต่อหน่วยเนี่ยคือก้อนละกี่บาท ก้อนละ 200,000 สลึง นะครับ 200,000 สลึง นะครับเราสามารถดูได้ว่าอันนี้คือกัน7นะครับ กัน7กัน10ก็200,000 สลึงซึ่งถ้าเราซื้อ มันจะเป็นการเหมาครับ เหมาทั้งหมด 1,200 ก้อนเลยเราจะไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอากี่ชิ้น เราจะเอาเท่าไหร่มันจะเป็นการเหมาครับ ราคาต่อหน่วยก้อนละ 200,000 สลึง ซื้อเหมา 1,235 ก้อนก็2ล้าน200ล้าน 200M 247 ล้าน M นะครับประมาณนี้ นะครับนี่มันอย่างกัน10เห็นไหมครับ กัน10 822 เม็ดเม็ดละ 10M ราคาต่อหน่วย 10M ก็ 8,220M นะครับประมาณนี้ ทีนี้ คำถามต่อมาครับถ้าเราเอาไอเทมเข้าตลาดกลางไปแล้วไอเทมจะอยู่ไหมไม่อยู่ครับ ไอเทมจะ ขึ้นไปอยู่กับ NPC คนนี้เท่านั้น ถ้าคุณอยากได้ไอเทมกลับมาคุณต้องยกเลิกการยกเลิกตลาด ยกเลิกการขายเท่านั้นมันถึงจะกลับมานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูเนาะ นะครับ ยกเลิกให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ นะครับตอนนี้ผมมีโสมนะครับอยู่ประมาณ29โสมใช่ไหม เอ้ยไม่โสมเขาเรียกยา23อัน นะครับซึ่งผมจะยกเลิกมันก็คงมันจะต้องกลับมาเป็น33ใช่ไหมทุกคนยกเลิก อ่ะ33ครับแสดงว่าไอเทมเนี่ยมันไปอยู่ในนี้ อ่ะทีนี้ผมขายโสมแล้วนะครับ โสม อย่างละ 1M 1 1ราคาต่อหน่วยคือ 1M ต่อ 1 อันซื้อถ้าราคาเหมาตรงนี้ก็10 อัน 10M นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ตัวคนมาซื้อ นะครับหรือตัวไอเลืองนั่นเอง อ่ะโอเคไอเลืองครับก็ ไปที่ตลาดกลางนะครับค้นหาคำว่าโสมเซียน นี่ครับ ผมเซียนครับไม่ใช่ลูกป๋า กดซื้อเห็นไหมครับ ราคาเหมาซื้อครับคือราคา 10M ที่ผมอยากได้ นะครับผมกดซื้อ ครับ กดซื้อปุ๊บนะครับหักตังค์แล้ว หักตังค์เรียบร้อย นะครับทีนี้เราไปดูคนรับตังค์ครับ เรามาดูคนรับตังค์ครับ คนรับตังค์ยังตังค์ยังไม่เข้านะทุกคนคุณต้องไปกดรับก่อนนะครับ ตลาดกลาง รายการของฉันไม่ใช่ บัญชีไปที่บัญชีครับนี่ครับคุณจะโดนหักตังค์ ครับ 5% ต่อการขาย ครับก็กดรับไปเลยกดรับปุ๊บเดี๋ยวตังค์จะขึ้นนะเห็นไหมครับขึ้นละ ประมาณนี้ครับซื้อขายคล่อง ซื้อขายง่ายแล้วทีนี้บางคนบอก กัปตันจะมีเหตุการณ์ที่ แบบหลอกขายไหมจะมีเหตุการณ์ที่โสมคนจะตั้งร้านค้าไหมไม่มีแน่นอน เพราะว่า1ชื่อเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้2มีออฟไม่มีออฟเราดูได้ อันไหนมีออฟอันไหนไม่มีออฟเราดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไม่แน่ใจว่าจะมีไอที่แบบฟูๆมาขายไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อนผมว่าดาบมีเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ดาบฟูๆอ่ะนี่ครับเห็นไหม เนี่ยมันดูได้ครับราคาเป็น 1000M เฮ้ยทำไม 1000M มันมีฟูครับ มันจะมีราคา 10KM อยู่ผมเห็นอยู่เนี่ยครับ 15KM คุณเห็นไหม เนี่ย 15KM 80KM นะครับ 90KM 22KM เห็นไหมครับ นี่ ประมาณนี้ นะครับนี่คือตลาดกลางนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ ลองไปเช็คกันดูได้นะครับทุกคนนะถือว่าสะดวก รวดเร็วทันใจนะครับเหมาะสมกับ ยุคสมัยนี้นะครับ โอเคครับต่อมาครับ ตั๋ว แลกไอเทม เข้ายาครับตัวนี้ไม่ต้องตัวเนี้ยไม่ต้องรับนะครับ ไม่ต้องรับ ภารกิจเลยมัน drop จาก monster ได้เลย นะครับซึ่งหน้าตาของตั๋วก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเล่นง่ายๆครับสะสมตั๋วเท่าไหร่ก็ได้แล้วไปแลกเราจะได้ตัวเลขมาถ้าบิงโก แนวตั้งแนวนอนเราจะได้เป็นของรางวัลตามนี้เลยนะครับแนวตั้งกับแนวนอนนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะสะสมแล้วก็ มาแลกที่มาสุ่มที่ตรงเท่ายานะครับ เท่ายาเนาะ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมตัดภาพไปในเกมให้ว่า มันเป็นไอเทมกิจกรรมหรือไอเทมที่ดีดในสัมภาระของหลักนะครับก็จะเป็นไอเทมสัมภาระหลักนะครับซึ่งก็ ตกกับ monster เท่านั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเดวได้ นะครับเดวได้โยนได้ครับเห็นไหมนี่ เดวได้โยนได้ครับนี่ครับเก็บได้นะครับคือ หมดปัญหากับหมอจะต้องไปวิ่งเก็บของนะครับ ประมาณนี้ หมดปัญหากับหมอต้องวิ่งเก็บของนะครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ ต่อไปครับก็จะเป็นทางด้านของตัวทำอาวุธ ทำชุดทำเซตทำเกาะนะครับอันนี้ ขออนุญาตอธิบายสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับ คือ เราจะต้อง เอาตัวละคร1ตัว มาทำของให้จบ ภายในตั้งแต่บวก0จนถึงบวก14หรือ15อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่ง เขาก็จะมีเงื่อนไขนะครับ1ตัวละคร ต้องใช้ตัวละครเดิมต่อ1ชิ้นเช่นถ้าผมจะตีอาวุธ ทวน บวก13ผมก็ต้องทำบวก13ให้ติดภายใน1ตัวละครนั้น2อาวุธจะต้องเป็นอาวุธที่ตีมาจากแพทนี้เท่านั้นอันเก่าไม่นับ นะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเราตีบวก13ติด3ชิ้นแบบเดียวกันเป๊ะกัน20บวก13 3ชิ้น เอาไป หลังจากจบ กิจกรรม วัน อีกอาทิตย์หนึ่งคุณจะได้เป็นบวก14เลย1อัน ก็คือเอาอันนี้มาแลกครับ เอามาแลก1อัน นะครับ ก็คือถ้าคุณอยากได้บวก14อยากได้บวก14คุณต้องตีของชิ้นเดียวกันเหมือนกันทั้งหมด13 3ชิ้นบวก13ซึ่งต้องรอจบกิจกรรมย้ำว่ารอจบกิจกรรมแล้วคุณค่อยได้ นะครับบวก14 1อัน หรือถ้าคุณอยากได้บวก15คุณก็ต้องตี อาวุธบวก14 2เล่ม แล้วรอจบกิจกรรมจะแลกเป็นบวก15นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ใครไหวไปก่อนเลยครับผมไม่ไหวครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม นะครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็มาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับแต่ผมประมาณนี้แหละนะครับ มันต้องใช้ ทุนเยอะนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องเล่นนะ อันนี้ก็ย้ำไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะ ต่อไปครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Hunting Event นะครับ ไปรับ quest กับ ชอนอู นะครับแล้วก็ ตีสะสมไปครบ100คุณจะได้ มีสิทธิ์ส่งนะครับ Lovely Santa อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมไปรับ quest แล้วกันแต่ตัดภาพไปในเกมนะครับอ่ะโอเคนะครับตัดภาพมาในเกมนะครับทุกคนก็ ผมจะไปรับ quest นะครับคือตรงนี้เนาะ ชอนอูนะครับแล้วก็มี quest ยิ่งจำกัดมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ มันจะมีทั้งหมด2 quest นะครับแบบธรรมดาแล้วก็แบบ SP ซึ่งผมจะรับทั้ง2เลยแล้วกันเนาะ นะครับอ่ะประมาณนี้รับเสร็จแล้วคุณก็ไป bot เลยครับปกตินะครับ bot ปกติเลยเนาะ นะครับซึ่ง quest นี้ก็ drop ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่พอสมควรเลยนะครับไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยาก อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับซึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปส่งแล้วกันนะครับ ผมจะส่ง2แบบแล้วกันมีทั้งแบบเสียตังค์แล้วก็แบบไม่เสียตังค์นะครับซึ่ง ผมจะส่งแบบไม่แบบเสียตังค์ก่อนแบบไม่เสียตังค์ ปุ๊บนี่ครับได้ลายทองได้ลายแดงครับ ก็ใช้ได้เลยเนาะ เพราะว่าผมไม่มีลายมังกรอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแบบฟรีแบบไม่เสียตังค์นะครับทีนี้เรามาดูแบบเสียตังค์ 200M นะครับว่าคุ้มหรือเปล่าแล้วกันนะครับคุ้มไหมที่เราจะเสียนะทุกคนนะครับมา หรือเปล่าครับ อันนี้แบบ SP นะครับ 200M นะทุกคนนะอ๊บนี่ครับลายทองทุกคนโอ้โหไม่ต่าง อันนึงลายแดงอันนึงลายทองก็ไม่ค่อยต่างหรอกนะครับแต่ก็นั่นแหละครับได้อยู่ครับได้อยู่ ครับ อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปครับกิจกรรมมันเผาฤดูหนาวนะครับก็ง่ายๆเลยครับกิจกรรมนี้เนาะ เก็บมันตามพื้นที่เราได้จาก monster นะครับแต่มันตัวนี้มันเดียวไม่ได้ นะครับถ้าคุณ อยากจะ เก็บมันเพื่อที่จะเอาไปเผาเนี่ย คุณต้องรอคนจุดฟืน ฟืนเสียประมาณ 100M นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเสียให้ดูแล้วกันนะครับมันจะมีข้อความขึ้นข้างบนว่า คนนี้จุด เตาเผาแล้วมีเวลา10 นาทีใครมีมันก็เอามาย่าง นะครับส่วนมันย่างก็จะมีทั้งหมด3รูปแบบก็คือแบบไม่เกรียมแบบอย่างดีแล้วก็แบบกำลัง ย่างกำลังดีมากๆซึ่งจะบวกประมาณ300นะครับป้องกันการโจมตี300นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเนี่ยครับผมมีมันเผา28อันใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะไปเผาเลยแล้วกันเนาะ นะครับแล้วก็ไปหา NPC ที่ชื่อว่า อะไรเชี่ยวเชี่ยวอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วน่าจะคนนี้ เนี่ยคนนี้หลิวหัวเยี่ยนอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย ครับซื้อฟืน 100M นะครับ แป๊บนึงนะ นี่ครับ นี่ ซื้อฟืน 100M นี่ครับ1อัน จากนั้นไปที่เตาเผาครับ ที่เตาเผาเนาะ นี่ครับเตาเผา พอเตาเผาเสร็จปุ๊บใส่ฟืน อันนี้ครับชื่อมาแล้วครับชื่อมาแล้ว แมวเหมียวพัก IronHide นะครับใส่ฟืนเข้าไปแล้วสามารถมาเผาได้เป็นเวลา10 นาทีห้องนี้เท่านั้นนะ05นะครับ5นะ อ่ะเผาเลยครับทุกๆการเผา1ครั้งคุณจะต้องเสียเงิน 1M แล้วก็มันเผาเนี่ย10อันต่อ1การเผา นะครับ10อันนะ เผามันได้ปุ๊บนี่ครับ นี่ เสีย10อันนะครับต่อ1การเผาเนาะ ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้ ครับไม่เกรียมตัวนี้ คือมันไม่สามารถที่จะใช้ทับกันได้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นมันเผาคิดว่าน่าจะทับกันได้หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่า อ๋อน่าจะทับกันไม่ได้ครับน่าจะต้องแบบทยอยใช้ นะครับคือถ้าใคร ผมว่าอันเนี้ยมันเสียเยอะเกินนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากจะได้ถึกๆขึ้นก็มาทำก็ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องเสีย 100M นะถ้าไม่มีใครเผาให้คุณนะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับกิจกรรม ต่อไปก็จะเป็นสงครามร้อยระอู่นะครับรอบนี้ให้มา2อาทิตย์เลยนะครับต้อนรับเซน6เซน7แยกกันนะครับ ใครที่ลงวอตามเวลาหรือวอนู่นนี่นั่นวอเจ้าวอสำนักวอฝ่ายชิ้นส่วนป้อมสงครามวิญญาณแหล่งเดียงกันช่วงชิงเนี่ย คูณ2หมดเลย นะครับส่วนกิจกรรมต่อไปครับใครที่ชอบตีบวกนะครับรถเหล็กไหลครับก็นี่เข้าสู่แพทที่ บวก14 13 3ชิ้นบวกกันได้14อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองตีได้ นะครับประมาณนี้ นะครับก็น่าจะหมดแล้วนะทุกคนนะสำหรับแพทวันนี้นะครับซึ่งแบบโอ้โหเยอะมาก นะครับ ก็จะมี เซน6เซน7มอบรางวัลต่างๆปิดลานเข้า VTDC เพื่อต้อนรับ Trinity Battle League นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปอัปเดตแพทประจำสัปดาห์ดีๆแบบนี้สาระแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะเป็นการส่ง Super Thanks ให้ผมก็ได้นะครับสำหรับนี้ผมกัปตัน นะครับและก็ช่อง IronHide ขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะครับหวังว่าทุกคนจะรับข้อมูลด้วยครบถ้วนนะครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ